ปัจจุบันการแพร่ระบาดของยาเสพติด ได้ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของสังคมและประเทศชาติเป็นอย่างมาก โดยการแพร่กระจายไปถึงหมู่บ้านชุมชน และทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ด่านตรวจยานพาหนะแม่ต๋ำเป็นด่านตรวจถาวรแห่งเดียวของจังหวัดพะเยาจาก หกสิบ แห่งทั่วประเทศ ด่านตรวจนี้จะตรวจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเจ้าหน้าที่ทั้งหมด สาม ชุด และจะมีร้อยเวรสี่คนคอยหมุนเวียนกันตามเวร
แหล่งผลิตของมันแบบนี้อยู่เดียว เออมีไม่ถึง ในการ แบบนี้ อ่าโหอยู่อันนั้นคือมันเขตเงาไปแล้วปล่อยหน้าที่ไปรับผิดชอบไป เออเขาก็พยายามพักดันพักดันทางนี้อย่างเดียว ทางเพศก็อยู่มาส่งหมอส่งหมอส่ง นี่ก็ทดแล้วเนาะของเราอยู่ได้เนาะ มันเน้นนี่เนาะ การป้องกันที่เรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านนี่รู้จากบ้าน มาบอกชาวบ้านกับมาบอกที่เขาลงมือว่าก็จวนหันจวนนี้ก็มาบอกกันอย่างนั้นนะเออ ยาเสพติดเขาก็บอกโอ้จะพูดนักเลยตำรวจหรือซื้อเขาได้เนาะ
จากการสัมภาษณ์ดาบตำรวจวรชัยปัญญา กล่าวว่าเส้นทางที่สามารถหลีกเลี่ยงด่านตรวจแม่ต๋ำจากการตรวจค้นนั้นมีสี่เส้นทาง เส้นทางแรกก็คือ สามารถเข้าทางด้านหลังมหาวิทยาลัยพะเยาได้ เพราะมหาวิทยาลัยพะเยามีการแลกบัตรเข้าออกทั้งหน้ามอและหลังมอ ทำให้ผู้ลักลอบขนยาเสพติด สามารถใช้เส้นทางนี้หลบเลี่ยงการตรวจค้น จากด่านตรวจแม่ต๋ำได้ เส้นทางที่สองจะเป็นเส้นทางด่านที่ชนแดน เลยทางหลวงหน้ามหาวิทยาลัยพะเยาไป สอง กิโลเมตร เส้นทางที่สาม เส้นทางถนนสายเชียงม่วนผ่านจังหวัดแพร่ และเส้นทางที่สี่ เส้นทางผ่านอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง ส่วนใหญ่ผู้ที่ถูกจ้างวานขนยาเสพติดนั้น จะมาทางรถยนต์ส่วนตัว โดยการปลอมแปลงเอกสารและป้ายทะเบียนรถ เจ้าหน้าที่จะทำการสุ่มตรวจโดยการสังเกตจากการมีพิรุธของผู้ลักลอบขนยาเสพติดที่ผ่านมายังด่านแม่ต๋ำ ในการตรวจค้นแต่ละครั้งส่วนมากจะเจอยาบ้าครั้งละ หนึ่งถึงสาม เม็ดเท่านั้น ถ้าเกินกว่า สาม เม็ดจะถือว่าเป็นผู้ค้าทันที อย่างเช่นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ตรวจพบครั้งใหญ่ได้ยาไอซ์ สามสิบเจ็ด กิโลกรัม ยาบ้า หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน เม็ด สาเหตุที่ทำให้จังหวัดพะเยามีการระบาดของยาเสพติดมากขึ้น เนื่องมาจากจังหวัดพะเยามีพื้นที่ติดกับตะเข็บชายแดน จึงเป็นจุดผ่านและจุดพักของยาเสพติดที่มีขนาดใหญ่ โดยทางจังหวัดพะเยาได้มีนโยบายในเชิงรุก มีการปราบปรามอย่างเข้มงวด ตรวจค้นระดมกวาดล้างอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้รัฐบาลได้มีนโยบายป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และขอความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เพื่อขจัดปัญหายาเสพติดให้หมดไป